รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มารินพุ่มอ่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์ รายการแข่งขันอันร้อนแรงที่นอกจากจะได้สนุกสนานกับความท้าทายของเกมการแข่งขันแล้ว
คุณผู้ชมยังได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะครับ
หลังจากครั้งที่แล้วค่ะพี่ตูนที่คุณออมจากทีมฝ่ายสีแดงเป็นผู้ชนะไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณวินผมไปแก้มือแน่นอน เทรนมาแล้วเป็นอย่างดี
ช่วย train มาแล้วอย่างดีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูว่าจะได้ไม่ได้นะฮะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน
ว่าแต่ว่าหัวข้อเราเป็นเรื่องอะไรครับ
วันนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่อง mapping ค่ะ The competitor are going to write the maps. ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวาดรูปแผนที่ตามโจทย์ที่บอกค่ะพี่ตูน
โหแปลว่าเราจะบอกเรื่องของทิศทางให้ไปทางนั้นไปทางนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ใครที่เดินทางบ่อยใช้แมปบ่อยๆ อาจจะมีประโยชน์นะฮะ พอได้ฟังคำศัพท์เกี่ยวกับเส้นทางมาแล้ว แต่ผู้แข่งขันของเราจะพร้อมขนาดไหนไปพบกับเขาและเธอกันได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านนะฮะ คุณวินและคุณออม ครั้งที่แล้วคุณออมนำไปก่อน 1-0 ครั้งนี้คุณไปเตรียมตัวยังไงมาบ้างครับคุณวินครับ
ฝึกฟังครับผม เปิด Google Map จากภาษาไทยครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยครับคุณตูน
สุดยอดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวดูว่าได้ไม่ได้ยังไงนะฮะ ขอ3คำสำหรับความมั่นใจของคุณวันนี้หน่อย
ขอแก้มือ
นี
โอ้โห
่
มามั่นใจมาก
ขอแก้มือ คุณออม
คุณอ้อมมาค่ะ
ได้ค่ะ Here to win มาเพื่อชนะค่ะ
นี่
นี่
สโลแกนเขายังเป็นภาษาอังกฤษเลยอะ
เออ
แสดงให้เห็นถึงความเตรียมพร้อมนะ
คมคม
เขาเตรียมพร้อมมาเพิ่มแน่นอนค่ะ
จริงครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องของแมปวันนี้นะฮะ
พี่ตูน
คุณจะพร้อมกันขนาดไหน มั่นใจไหมครับทั้งสองท่าน
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจแล้วประจำที่ได้เลยครับ
มั่นใจค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราประจำที่เรียบร้อย ฟังคำสั่งจากบอสได้เลยครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน ในแมตช์นี้จะเป็นการแข่งขันที่เกี่ยวกับอาชีพคนขับรถหรือ Driver ทุกคนจะต้องวาดแผนที่การเดินทางให้ถูกต้องตามเส้นทาง พร้อมระบุถนน สถานที่ต่างๆให้ครบถ้วน หากมีจุดผิดจะหักลบจุดละ1คะแนน ใครที่ถูกหักลบน้อยกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ และเส้นทางของ Driver ก็คือ Today, the driver has to drive his boss to the post office within 15 minutes before closing. They leave from the main office at the Red Street, then go straight to the roundabout.
ไปแปลกันนะคะ Today the driver has to drive his boss to the post office within 15 minutes before closing. ก็คือวันนี้มีคนขับรถหนึ่งคนค่ะต้องพาเจ้านายของเขาไปที่ไปรษณีย์ให้ทันภายใน
ครับ อืม
15 นาทีก่อนที่มันจะปิดทำการนะคะ They leave from the main office at the Red Street, then go straight to the roundabout. พวกเขาเนี่ยนะคะออกจากสำนักงานนะคะ main office เนี่ยที่ถนน Red Street จากนั้นเนี่ยตรงไปค่ะ จนกระทั่งถึงวงเวียนค่ะ
ครับ roundabout ก็คือวงเวียนนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีกระดาษปากกาให้จด แล้วก็มีไวท์บอร์ดอยู่ด้านหลังสำหรับการวาดแผนที่นะฮะ
อืม
ไปฟังคำสั่งต่อไปจากบอสเลยครับ
The driver needs to take the first exit, but the traffic in that way is chaotic. So the driver changes his mind at once and takes the second exit, which is the way to the longest tunnel of the town.
The driver needs to take the first exit ก็คือคนขับรถเนี่ยนะคะ ต้องการจะออกทางออกแรกค่ะ But the traffic in that way is chaotic ก็คือเส้นทางการจราจรในทางนั้นเนี่ย มันติดขัดวุ่นวายมากเลยค่ะ So the driver changed his mind at once and take the second exit, which is the way to the longest tunnel of the town. เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อไปทางนั้นไม่ได้เนี่ย คนขับเปลี่ยนใจกระทันหันเลยค่ะ เปลี่ยนใจทันที
อืม
จากจะไปหมายเลข1ออกทางออกหมายเลข2เลยค่ะ ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังอุโมงค์ที่ยาวที่สุดของเมืองค่ะพี่ตูน
โอ้ มีเรื่องของอุโมงค์เพิ่มเติมมานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ อ
ตือนนี้คุณวินกำลังจะวาดแผนที่จริงบนไวท์บอร์ดแล้วนะครับ
ม
ส่วนคุณออมยังจดบนกระดาษอยู่เลยนะฮะ โอ้ ดูความมั่นใจครับ
อ
นี่ลูกืทีมผมนะฮะ
ม
สีน้ำเงินแก้มือมาด้วยการฟัง
เตรียมพร้อมกันมาอย่างดีแล้วนะคะ รอบนี้ดูมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อ้าวคุณออมก็วาดแล้วเช่นกันครับ แต่ว่าทั้งสองคนนี้ตัดสินใจวาดจริงแล้วไม่ต้องจดลงกระดาษแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่คุณออมยังวาดวาดลบลบอยู่นะคะ คุณวินนี่ดูจะมั่นใจมาก วาดไม่หยุดเลยค่ะพี่ตูน
แต่ถูกผิดหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เรามีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่นะคะพี่ตูน
ดีครับ
ตรงนี้เนี่ยเราจะมีคำว่า at once ค่ะ เป็นศัพท์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ at once แปลว่าทันทีทันใดนั่นเองค่ะ
เอาละฟังคำสั่งต่อไปกันเลย
However, the driver decides to turn right at the T-junction 500 meters before the tunnel and go straight to the oldest road.
ไปกันค่ะ However, the driver decides to turn right at the T junctions 500 meters before the tunnels and go straight to the oldest road ก็คือยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ คนขับเนี่ยตัดสินใจจะหักเลี้ยวไปทางขวาค่ะ
ครับ
ไปยังสามแยกรูปตัว T นะคะ T junction 500 เมตรก่อนที่จะถึงอุโมงค์ค่ะ
อืม
เกิดการเปลี่ยนใจขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ตรงไปที่ถนนสายเก่านั่นเองค่ะ
อืม Oldest Road นะฮะถนนสายเก่านะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คุณวินถึงก็โอดครวญออกมาแล้วยิ้มแห้งเลย
มีการกำหนดจุดของอุโมงค์นะคะ หน้าตาจะคล้ายวงเวียนแต่ว่าน่าจะได้อยู่นะคะพี่ตูน
เพื่อ ได้อยู่ที่เจตนาว่าต้องการจะสื่อว่าเป็นอะไรปะคำสั่งต่อไปมาครับ
ได้อยู่ค่ะ ใช่
The driver turns left at the end of the road where the first SkyTrain station is located.
The driver turns left at the end of the road where the first SkyTrain station is located. ก็คือคนขับรถเนี่ยนะคะ เลี้ยวซ้ายที่สุดถนนค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟแรกนั่นเองค่ะ
ครับผม
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเริ่มจะงงแล้วนะคะพี่ตูนไม่รู้ผู้เข้าแข่งขันของเราเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้
ขนาดเราฟังอยู่ตรงนี้เรายังงงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีคำว่า Sky Train ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ รถไฟฟ้าสถานีแรกที่อยู่ตรงนั้นนะฮะคำสั่งต่อไปมาครับ
Afterward, the driver tells his boss that the boss has to get out of the car and take the footbridge because the post office is over there. He will not make it if he goes with the driver because the nearest U-turn is 2 kilometers from here.
ไปกันค่ะ Afterward, the driver tells his boss that the boss had to get out of the car and take the footbridge. ก็คือคนขับเนี่ยนะคะ ประสบปัญหาแล้วค่ะ
อืม
หันไปบอกกับหัวหน้าของเขาว่า อยากให้หัวหน้าเนี่ยลงจากรถตอนนี้เลยนะคะ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนะคะพี่ตูน เพราะว่า because the post office is over there ก็คือให้ข้ามสะพานลอยไปเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อข้ามสะพานลอยไปแล้วเนี่ย
อืม
post office ไปรษณีย์อยู่ตรงนั้นเองค่ะ
จะเร็วกว่าไปยูเทิร์น
ใช่ค่ะ He will not make it if he go with the driver because the nearest U-turn is 2 kilometers from here. ก็คือถ้าไปยังไปดื้อไปรถกันไม่ทันแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่า U-turn ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยห่างไปอีกตั้ง 2 กิโลแน่ค่ะ
จริงๆทางที่ดีควรมาส่งของให้เจ้านายแต่แรกนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้ข้ามสะพานลอยเองส่งของเสร็จไม่รู้ยังจะได้ทำหน้าที่คนขับรถอยู่หรือเปล่า
<laughs> นั่นนะสิคะ
แต่ดูผู้แข่งขันของเราครับคุณวินดูปวดหัวมากตอนนี้นะฮะคำสั่งสุดท้ายนี่ค่อนข้างยาวแล้วมีความยากพอสมควรนะครับ
อื ม ส่วนคุณออมในฝ่ายสีแดงของมารินยังดูชิลอยู่เลยค่ะพี่ตูนค่อยๆวาด
ยังวาดวงเวียนอยู่เลย
ใช่ค่ะค่อยๆวาด
โอ้ โหแล้ววาดสวยด้วย afterward ในที่นี้คืออะไรครับ
Afterward เนี่ยนะคะ แปลว่าภายหลังค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
and then อะไรงี้ก็ได้
and then ได้ค่ะ หรือว่าคำที่คล้ายคลึงกันจะเป็น after that ก็ได้ หรือว่า
อื
then ก็ได้ค่ะ
ม
ความหมายคล้ายคลึงกันค่ะ
ครับ ส่วน footbridge ก็คือ
สะพานลอยค่ะ เราอาจจะไม่ค่อยคุ้น
take the footbridge ก็คือให้ลงจากรถแล้วก็ข้ามสะพานลอยไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ ผิด 1 จุดหัก 1 คะแนนนะฮะ แล้วตอนนี้คุณออมยังคงนำอยู่ 1-0 จากแมตช์ที่แล้ว แมตช์นี้ดูว่าวินจะแก้มือได้หรือเปล่า
คุณวินเริ่มมีการ recheck กับในสมุดโน้ตที่เขียนไว้นะคะ
ตอนนี้เวลานับถอยหลังแล้ว 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา
5 4 3 2 1 หมดเวลา Time's up ค่ะ วางมือได้เลยค่ะ
วางปากกาจากไว้บอร์ดได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนับคะแนนกันณบัดนี้ครับ ได้เวลามาดูเฉลยกันครับ
เราไปดูกันทีละข้อนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นกันที่ Red Street ค่ะ จากนั้นตรงไปจนกระทั่งเจอวงเวียน แล้วยังตรงไปต่อค่ะ จนกระทั่งเจอ
อืม
T Junction 3 แยกรูปตัว T นะคะ
ครับ
หักเลี้ยวขวาค่ะ ไปตาม Oldest Road นะคะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายค่ะ เราจะเจอกับสะพานลอย ให้ข้ามสะพานลอย จะเจอกับ Post Office และนี่คือเฉลยค่ะ
ครับมาดูทางฝั่งคุณวินก่อนเลย ผมขอดูสิ่งที่คุณนำเสนอหน่อยครับคุณวินครับ <laughs> นี่คืออะไรฮะ
นี่คืออุโมงค์ครับผม
อุโมงค์
เป็นอุโมงค์ครับผม
แล้วไหนวงเวียน
ก็ วงเวียนหายไปครับ
อ๋อไม่ได้ฟังว่ามีวงเวียนมี
<laughs> เพราะว่า
roundabout ด้วย
ไม่รู้ว่าวงเวียนมันอยู่ตรงไหน คือเห็นภาพไม่ออกก็เลยอ่ะข้ามไปก่อน
เลยมีอุโมงค์
มีอุโมงค์
อุโมงค์เนี่ยคุณไม่ลงถูก
ไม่ลงถูก
แต่อุโมงค์คุณตัน คุณสร้างไว้ทำไมอุโมงค์นี้
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันตันหรือมันไปต่ออะไรผมก็
อ๋อ
จินตนาการว่ามันอาจจะตัน
อาจจะเป็นอุโมงค์ตัน
ใช่ครับ
เลิกใช้งานไปแล้วอ่ะเลี้ยวขวามา
ใช่ใช่
Red Street
Red Street ซึ่งจริง Red Street ต้องอยู่
อยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ใช่
อยู่ตอนต้นเลย
ใช่ครับ
นี้เดี๋ยวต้องเป็น Old Street แล้ว
ครับ
Train Station คุณถูกต้อง
อ่า
มาเจอสถานีรถไฟฟ้าแรกนะฮะ
ครับผม
ตรงนี้คืออะไรฮะ คุณเล่านิดหนึ่ง
ตรงนี้คือเข้าใจผิดหมดเลย
ครับ
เขาให้ boss get out ครับผมก็จะได้ยินเป็น boss get out
โอ้ลงจากรถทั้งคู่
ผมก็จินตนาการว่าทั้งคู่เนี่ยจอดรถเอาไว้
แล้วทิ้งเลย
แล้วก็เดินทั้งคู่แล้วก็เดินไปที่ post office
ไปที่ไปรษณีย์โดยจอดรถไว้อย่างนั้น
<laughs> ใช่
ฝั่งสีน้ำเงินถูกหักไปถึง 5 คะแนน เดี๋ยวเรามาลุ้นคุณออมฝั่งสีแดงกันว่า จะถูกหักมากกว่าหรือน้อยกว่า
เริ่มจากอันนี้นะคะรู้สึกว่าค่ะก็
จุดสตาร์ทอยู่นี่นะคะ บนถนน
Red Street นะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะถูก
แล้วก็
แต่ว่าออมเลี้ยวขวามาค่ะ
ตรงไปใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะมาเจอวงเวียน
แล้วยังไงต่อคะคุณออม
ก็จากวงเวียนนะคะ ก็มันจะมาเจอสามแยก แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
อันนี้นิดนึงค่ะ ตัว T นี่คือเขียนย่อใช่ไหมคะ
คือไม่ทัน
ไม่ทันอ๋อมีการย่อเกิดขึ้นค่ะ T junction เหลือ
<laughs> คือ
T เฉยๆ โอเคค่ะ
ใช่เพราะว่าไม่ทันจริงๆค่ะแล้วก็เลยเลี้ยวขวาค่ะ
ได้ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
เลี้ยวขวาเสร็จแล้วเขาก็ สุดปลายถนนเจอ train station เลี้ยวซ้าย ค่ะ
ตอนนี้กำลังสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ เหมือนจะมีบางอย่างหายไป Oldest Road อยู่ไหนนะคะคุณออม
โอ้ค่ะ
คุณออมฝั่งสีแดงถูกหักไปเพียง 2 คะแนน ทำให้ผู้ชนะในเกมนี้ยังคงเป็นของคุณออมฝั่งสีแดง
โอ้วันนี้ยังคงเป็นสีแดงนะฮะ ที่ชนะไป
โอ้ค่ะ
เป็นผู้ชนะ
ไหนคุณบอกว่าขอแก้มือ
ขอให้ทุกคนลืมสโลแกนผมไปก่อน
ไม่เป็นไร วันนี้เนี่ยมันเป็นแค่2ใน 5 ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าครั้งหน้าผู้เข้าแข่งขันของเราจะต้องเจอกับโจทย์อะไรบ้าง วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณคุณวินและคุณออมมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ของวันนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะคำศัพท์ที่หนึ่งวันนี้นะคะคำว่า go straight
ครับ
go straight แปลว่าตรงไปนะคะคำที่สองคำว่า chaotic แปลว่า วุ่นวาย
สับสนยุ่งเหยิงเหมือน chaos อย่างนี้
สับสนน่าปวดหัวใช่แล้วค่ะคำที่สามนะคะ คำว่า get out of get out of แปลว่า ลงจากรถค่ะ แต่ว่าลงจากรถแบบนี้เราใช้กับรถยนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถประจำทางหรือว่ารถเมล์เราจะใช้คำว่า
โอ้
get off ค่ะ ไม่เหมือนกัน
ไม่ต้องมี out
ใช่ค่ะไม่ต้องมี
เพราะมันไม่ต้องแบบเปิดประตูออกไปอย่างนี้นะ
out ค่ะ ใช่แล้วค่ะคำต่อไปนะคะคำที่ 4คำสุดท้ายคำว่า get into แปลว่าขึ้นรถค่ะ แต่เช่นกันค่ะคำนี้ใช้สำหรับรถยนต์ค่ะ ถ้าเป็นรถเมล์หรือรถประจำทางนะคะ ใช้คำว่า get on ได้เลยค่ะ
เพราะว่าต้องมีการขึ้นบันไดไป
ใช่แล้วค่ะพี่ตูน
ก็เลยเป็น on นะฮะจำไว้เพื่อเป็นการบอกเส้นทางเอาไว้ขับรถหรือว่าศึกษาเส้นทางต่างๆ นานาได้หมดเลย ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับ English Battle คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ครับ
แมตช์หน้าจะสนุกขนาดไหน อย่าลืมรอรับชมกันนะคะ วันนี้มาเรียนกับพี่ตูนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Bye guys, see you next time.
ผมเชื่อว่าครั้งหน้าต้องเข้าทางผม ครับผม สู้ครับ